เครียดไหมคะ ถ้าคิดถึงในเรื่องของการเงิน ถ้าตอนนี้นะคะ คิดถึงเงินทีไรรู้สึกเครียดทุกที ก็ไม่ต้องไปคิดในเรื่องของการเงินค่ะ พาตัวเองออกมาจากสิ่งนั้นนะคะ ไปเล่นกับหมากับแมวก็ได้ พาตัวเองไปชมนกชมไม้ หรือบางคนไปวัดก็ได้ค่ะ ไปรับพลังงานดีๆนะคะ ให้ใจของเรารู้สึกดี รู้สึกชุ่มเย็น ตอนนั้นล่ะค่ะ คุณรู้ไหมคะ เป็นคลื่นความรู้สึกเดียวกับในเรื่องของการเงิน การที่คุณอารมณ์ดีรู้สึกเหลือเฟือ คลื่นความรู้สึกของคุณเป็นในแนวบวกนั่นล่ะค่ะ เป็นคลื่นเดียวกับการเงินนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของมงคลหรือแม้กระทั่งเทวดาประจำตัวคุณ ท่านพร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่แล้วนะคะ แต่บางทีท่านเข้าหาคุณไม่ได้ค่ะ เพราะใจของคุณขุ่นมัวรู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่อยู่ในแดนลบนะคะ ถ้าวันนี้คุณมีปัญหาในเรื่องของการเงิน คิดเรื่องการเงินก็คิดไม่ออกรู้สึกเครียด เปลี่ยนปรับตัวเองใหม่ค่ะ พยายามทำยังไงก็ได้ ให้เราอารมณ์ดี ให้เราอยู่ในแดนบวก ให้มีความรู้สึกเหลือเฟือ รู้สึกดีนั่นแหละค่ะ ของมงคลต่างๆ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชา ท่านคอยเกื้อหนุนคุณอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณทำใจเปิดรับด้วยความรู้สึกที่ดี ความรู้สึกเหลือเฟือ ก็จะมีสิ่งต่างๆ มาคอยเกื้อคอยหนุนคุณนะคะ ลองสังเกตดูค่ะ วันนี้ถ้ามีปัญหาในเรื่องของการเงินการงานเครียดนะคะ ก็ลองปรับเปลี่ยนอารมณ์ใหม่ ให้เราอารมณ์ดีรู้สึกเหลือเฟือทำใจของเราให้อยู่แดนบวกนะคะ สิ่งดีๆต่างๆ จะเข้าหาคุณได้ง่ายขึ้นค่ะ